สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ เป็นสูตรหาตัวเด่นและตัวเจาะค่ะ วันนี้นะคะก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ดค่ะ มาดูสูตรกันเลยนะคะ น้องฟ้าดูสี่ตัวนะคะ หลักสิบนะคะ หลักร้อย หลักพัน และหลักหมื่นนะคะ สี่ตัวนี้บวกกันเลยค่ะ สี่บวกสี่นะคะ เป็นแปด แปดบวกเจ็ดได้ห้านะคะ นับถอยหลังลงมาค่ะ คือสี่และสาม นับถอยหลังลงมาสองตัวนะคะ ก็จะเด่นสี่ สามค่ะ แปดบวกหกค่ะ เป็นสี่ แปดบวกสี่เป็นสองนะคะ สองบวกสี่ได้หกค่ะ ก็จะเด่นห้า สี่นะคะ ห้าบวกสองค่ะ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะคะ เป็นเก้า ก็เด่นแปด เจ็ดค่ะ หนึ่งบวกสองเป็นสามนะคะ แปดบวกเจ็ดเป็นห้า ห้าบวกสามค่ะ เป็นแปดนะคะ เด่นเจ็ด หกค่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้าค่ะ เด่นสี่ สามนะคะ สี่บวกสองเป็นหกค่ะ หกบวกแปดได้สี่ เด่นสาม สองนะคะ ห้าบวกเก้าค่ะ เป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้าค่ะ เด่นสี่ สามนะคะ เจ็ดบวกเก้าค่ะ เป็นหก หกบวกห้าได้หนึ่งค่ะ เด่นศูนย์ เก้า นี่นะคะ ตัวเด่นของเราเมื่อได้ครบแล้วนะคะ แล้วก็มาดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะก็ง่ายๆนะคะ เอาหลักหมื่นบวกหลักสิบและบวกหกค่ะ หลักหมื่นคือเจ็ดนะคะ หลักสิบคือสี่ค่ะ และก็บวกหกทุกรอบนะคะ เจ็ดบวกสี่ค่ะ เป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่ง หนึ่งบวกหกได้เจ็ดค่ะ นับเพิ่มขึ้นไปนะคะ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะคะ นำตัวเด่นนะคะ เจาะตามนี้เลยค่ะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง นะคะ สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง นะคะ กดสองตัวบนล่างกดกลับนะคะ งวดนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบห้า ออก สี่ เก้า ค่ะ ก็จะเป็นเด่นสี่เข้า เจาะกับเก้านะคะ ก็จะเป็นสี่ เก้า เข้าค่ะ เลขบนนะคะ แปดบวกสี่ค่ะ เป็นสอง สองบวกหกค่ะ เป็นแปด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง งวดนี้นะคะ ออกสอง ห้า เด่นห้าเข้าค่ะ เจาะกับสอง สอง ห้า เลขล่างค่ะ ศูนย์บวกสองได้สองบวกหกค่ะเป็นแปด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้ออกสองแปดค่ะเด่นแปด เจาะกับสอง และเจ็ดสองค่ะเด่นเจ็ด เจาะกับสองเหมือนกันค่ะงวดนี้เข้าบนล่างนะคะ สองแปดเจ็ดสอง บนล่างค่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปดค่ะแปดบวกหกนะคะเป็นสิบสี่ใช้สี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปด งวดนี้ออกเจ็ดหกนะคะ เจ็ดนะคะเข้าเจาะกับหก และหนึ่งเจ็ดนะคะเจ็ดเด่นบนล่างแต่ว่าตัวเจาะนะคะเข้าแค่เลขหกค่ะเป็นเจ็ดหกนะคะเข้าเลขล่างแล้วก็เป็นเด่น เจ็ดเข้านะคะ ตัวเด่นเข้าค่ะ หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองค่ะบวกหกเป็นแปดนะคะ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้ออกสี่สองค่ะเด่นสี่เข้านะคะเจาะกับสองค่ะสี่สองเลขบนนะคะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่บวกหกเป็นสิบใช้ศูนย์ค่ะศูนย์หนึ่งสองสามสี่ งวดนี้ออกเจ็ดสามค่ะเป็นเด่นสามเข้าค่ะแต่ว่าเจาะไม่โดนเจ็ดนะคะก็จะเป็นแค่เด่นเลขสามเข้านะคะ ห้านะคะบวกเจ็ดเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปดค่ะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง งวดนี้นะคะออกศูนย์สามค่ะ เด่นสามเข้านะคะเจาะกับศูนย์ค่ะ ศูนย์สามเข้าเลขบนนะคะ เจ็ดบวกศูนย์ค่ะได้เจ็ดบวกหกค่ะเป็นสิบสามใช้สามค่ะ สามสี่ห้าหกเจ็ดนะคะ วันที่สิบเอ็ดนะคะให้เด่นศูนย์กับเก้าค่ะตัวเจาะก็จะมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะคะ และเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก เก้าเจ็ดนะคะสำหรับงวดนี้ค่ะ นี่ก็เป็นสูตรแนวทางของน้องฟ้านะคะหากพี่ๆชอบก็กดไลค์กดติดตามหรือคอมเมนต์สอบถามน้องฟ้าได้นะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้าค่ะสามารถทักเข้ามานะคะแจ้งว่าขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ น้องฟ้าก็จะมีกลุ่มแนวทางต่างๆให้นะคะ แล้วก็มีกลุ่มยี่กีด้วยค่ะหากสนใจเข้ากลุ่มไหนสามารถทักหาน้องฟ้าได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ